สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาลาบงัวลาบควายให้กินนะจ๊ะ
โอ้ย เฮ็ดอีหยัง เย้
เย้กินไหมพัดเร็ว
ไม่ต้องไปกวนนี้
นี่ถุงหนึ่งย่ายหน่อยซื้อมาทุกคน เดี๋ยวข่อยสิทำการ ลาบดิบพี่น้อง ผู้ใดบ่กินดิบกะ ก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเขามาเบิ่งได้ แซ่บคือกันพี่น้อง ลาบเนื้อสุดๆเลยพี่น้อง ซอยเนื้อก่อนพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องทุกคนมากินนำกัน ผักหลายหลายพี่น้องบักใบบักตูม ผักหอมผักอีหยังแน่อันขมๆข่อยก็บ่ฮู้คือกันพี่น้องแต่ข่อยกินได้เบิดมาพี่น้องลาบงัวนำกัน ก้อยงัวพี่น้อง แต่แซ่บแต่แซ่บเบิ่งดูข่อยสิกินให้เบิ่งพี่น้องโอ้ยคำบักใหญ่ลูกก็ให้กำลังใจพี่น้องเอ้ยแซ่บแฮง กินสองคนกับคุณแม่น้องสาวบ่กินพี่น้องแม่เพิ่นก็บ่ขมนะเพิ่นก็เอาบีไปซิดใส่อีกพี่น้องเอ้ย จวบเอาจวบเอาแล้วข่อยมีฮอดบักพริกกับมีฮอด อุ้ยบ่ละมาน้ำลายแตกพี่น้อง โอ้ยเว้าผิดแล้วเว้ามาแล้วน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูอันเส้นเนื้อข่อยเส้นมากยาวหนึ่ง บักพริกกับโอ้ยสุดยอดกระเทียมมีฮอดหอมแดงพี่น้องโอ้ย สุดยอดอีหลี แล้วโดนยาสีได้เลี้ยงขี้กระตือกพี่น้องเอ้ย ขี้กระตือกดีใจแล้วตอนนี้พี่น้องข่อยต้องไปหายา หาขี้กระตือกมากินแล้วพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้อง เบิ่งลูกสาวหนาโอ้ยถึงวันขี้โอหอพี่น้องเอ้ยขาวออกหลอกอยู่ผู้ใดสนใจครีมกะ สั่งได้พี่น้องครีมไหนที่ใส่แล้วหนาขาวคือลูกข่อยแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆผู้ใดที่มาติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันพี่น้อง